กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง คาบิด PB นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นในเซิร์ฟมือใหม่นะฮะเอาตัวยศ2ขีดนะครับหัวหน้า clan Genius นะครับ เราเอาลูกซองมาเกียนในเซิร์ฟมือใหม่นะฮะ ก็ไอเทมผมก็มีนิดเดียวนะฮะมีแค่สับไว้เปลี่ยนกระสุนไว้หัวกระสุนนะครับแล้วก็เพิ่มกระสุนคาเฟ่นะฮะ แล้วก็หน้ากากแล้วก็เลือดร้อยนะครับ หน้ากากเลือดร้อยฉายาไม่มีเลยนะฮะ อันนี้ของเขาแจกนะเนี่ย <coughs> โอเค ลองไปลุยกันดีกว่าครับผม
All right, let's move out.
น่าจะผมเป็นไก่จริงๆแหละ <laughs> โอ้ยโอ้ย
Headshot.
อุ้ยแตก
Chain headshot.
อุ้ยแตก
Triple kill.
แตกเฉยเลยผู้ชม เอ้า
Mission fail. Okay, let's go.
ผมต้องดัน B บ้างละไอ้ดันทาง A บ้างละ โอ้ยระเบิด
Double kill.
2 เมตร
Triple kill. Helmet protection. Headshot.
อยู่กับเพื่อนข้างบนนะ สวยเพื่อน คนเก่งๆก็เยอะนะฮะเซิร์ฟมือใหม่
Mission success. Okay, let's go.
มองโลกในแง่ดีไปก่อนนะฮะ <laughs> โอ้ยล่วง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Double kill. Triple kill. Bomb has been planted.
เพื่อนวางเอ เพื่อนวางเอเฉยเลยครับ
Chain killer.
นี่ ดูครับดู ไม่มีบัฟด้วยนะครับ แคนผมอยู่คนเดียวนะฮะ <laughs> แคนนี้ผมอยู่คนเดียวเวล10นะ Genius
Headshot.
โอ้ยเจ็บตลอดเลยอะ ไม่กล้าเดินเลย
Chain headshot.
วางเอแล้ว
Bomb has been planted.
เสียงแถวๆนี้นะ
Red team. All right, let's move out.
โอ้โห มาปุ๊บตายเลย
Helmet protection. Headshot. Double kill.
โอ้โหเกือบหมดแม็ก
Triple kill. Chain killer.
โอ้ยโดนอีกออกมาแล้วนะ
Helmet protection. Double kill. Triple kill.
เราไม่มีบัฟนะผมถนัดที่มีบัฟไปแล้วอะครับ <laughs> ผมมายิงกลับมายิงแบบไม่มีบัฟมีแค่สับไว้ไม่มีบัฟนี่ยิงไม่ค่อยจะถนัดเลยครับ
Double kill. Triple kill. Chain killer. Chain killer. Headshot. Chain headshot. Double kill. Triple kill.
โอ้
Chain stopper. Double kill. Triple kill. Chain killer. Chain killer. Fire in the hole. Headshot. Double kill.
Triple kill. Chain killer.
Fire in the hole!
Double kill. Triple kill.
โอ้ยแม็กหมด โอ้ยแม็กหมด ไม่ให้โอกาสกันเลย
Double kill.
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
Triple kill. Chain killer. Headshot.
Fire in the hole!
Chain killer.
อ้าวโป
Double kill.
Fire in the hole! Fire in the hole!
Red team win.
อ๋อชนะนะครับ <laughs> ชนะโปเย่เย่ โอเคท่านผู้ชมงั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับช่วยกด sub กด Like ช่วยกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วกดถูกใจให้กับผมด้วยนะครับ คอยดูคลิปต่อไปนะฮะคือคอมเมนต์กันมาก็ได้นะครับจะให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ